ใช้รถน้อยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ได้ จริงเหรอ
ไม่ว่าคุณจะใช้รถมากหรือใช้รถน้อย ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนด เพราะเมื่อใช้งานไปเรื่อยๆ ความร้อนจะทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพ และอาจมีเศษชิ้นส่วน เศษโลหะ หรือผงเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้มาปนเปื้อน ซึ่งถ้าปล่อยให้น้ำมันเครื่องเก่าหมุนเวียนในระบบนานๆ รับรองว่าส่งผลให้ชิ้นส่วนภายในเสียหายได้อย่างแน่นอน แม้แต่รถที่จอดไว้นิ่งๆ ไม่ได้นำมาขับ ก็ยิ่งต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยค่ะ เพราะหากมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ในสภาวะที่เครื่องเย็นมาเป็นเวลานาน ความชื้นที่สะสมอาจก่อให้เกิดคราบเขม่าและทำให้เครื่องยนต์เกิดสนิมได้ค่ะ แล้วตอนไหนที่ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะ คุณสามารถอ่านคำแนะนำในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้จากคู่มือที่มากับรถ สามารถตรวจสอบสภาพและระดับของน้ำมันเครื่องได้ โดยดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูค่ะ หากน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าระดับที่กำหนด มีสิ่งสกปรกปนเปื้อน มีสีเข้มไม่ใส หรือมีความหนืดมากกว่าปกติ ก็ควรเปลี่ยนถ่ายได้แล้วนะคะ
นอกจากนั้นถ้าถามว่ายังขับไม่ถึงระยะทางที่กำหนดควรเปลี่ยนหรือไม่ ตอบเลยนะคะว่าต่อให้ระยะทางไม่ถึง แต่ถ้าครบกำหนดเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้ว เตรียมพารถคู่ใจไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าอีซูซุศาลาเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็สามารถนำรถมาเข้ารับบริการได้ที่อีซูซุศาลาทั้ง ห้า สาขาเลยนะคะสำหรับเดือนตุลานี้นะคะ เรามีศูนย์บริการเปิดวันอาทิตย์ที่ สาม และ สิบเจ็ด ตุลานี้ เปิดให้บริการทั้ง ห้า สาขา และวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่สาขาดอนจันทร์อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ